สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว กล่องสุ่มนะครับ เป็นแมวกวักราคาก็ถือว่าพอประมาณหนึ่งนะครับ ตัวของน้องเองก็จะมีมีอยู่ที่ หก ตัวนะครับ Secret อยู่ที่ หนึ่ง ตัวนะครับทั้งหมดเป็น เจ็ด ตัวในกล่อง วันนี้เรามี สอง ตัวตรงนี้แล้วนะครับ จะได้ตัวไหนเป็นเป็นตัวพิเศษไหมครับ
อยากได้สีม่วง
นี่คือตัวพิเศษนะครับอ่า
ใช่แล้วอยากได้สีอะไรอ่ะ
โอเคนะครับผมก็จริงๆผมชอบสีนี้แล้วกันนะสองสีนะครับชมพูกับขาว น่าจะดีเลย
แล้วเธออยากได้สีอะไร
มาครับเปิดเลย นี่นะครับโอ้โหตัวน้องใหญ่มาก
ใหญ่มาก อยากได้สีม่วงจังเลย
ดูเลยครับผมหา แกะเจอกันครับผม พร้อมไหมครับไป้า ไปไหนดี เอาละครับ
มันมีที่ฉีกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ปึ๊บ
อุ้ย กูเห็นสีแล้ว
สีฟ้าครับผมโอ้โห
สีฟ้า
และนี่คือหน้าหน้าของน้องนะครับจะมาแยกกันเลยนะครับในกล่อง
ในกล่องมีอะไรแถมมาอีกไหม
นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีตัวน้องนะครับแล้วก็ตัวนี้ แยกออกมานะครับเราสามารถปรับแต่งในส่วนของตาได้นะครับตรงนี้ นะ อ่ะตัวแรกครับสีฟ้าครับผมมาตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับผม
สีอะไรวะ
มาขอนี้กัน
สีดำแน่เลย
เราจะไม่ฉีกอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราจะเก็บน้องใส่ไว้ได้นะครับเวลาเราฉีก เราก็ฉีกนี้เลย
สีชมพู
อ่าเป็นไงครับถือว่าลัคกี้
เฮ้ยแบบ
นะครับผม
เข้ากันมากเลยอ่ะ
ลัคกี้ครับผมนะพุ่งออกมาเลยนะครับ ตัวน้องเหมือนเดิมนะครับก็จะมีส่วนของหน้าหน้ากากนะครับติดมาให้ใส่เป็น ถุงซิปแล้วก็มีเป็นตัวแต่งเสริมด้วยส่วนของ ดวงตานะครับประมาณนี้สำหรับสองกล่อง ตรงนี้นะครับ ก็เราใส่ที่กรอบเรียบร้อยนะครับในส่วนของน้องเองก็จะมีส่วนของ หมอนที่เป็นฐานรองเนี่ยมาให้นะครับทั้งคู่เลย ทุกตัวจะมีฐานรองมาให้นะครับ ส่วนตาน้องนะครับก็ใส่เข้าไปปุ๊บอย่างนี้เลยครับในส่วนของตัวก็จะมีเป็นล็อกนะครับใส่เข้าไปก็จะดังกรึ๊บนิดหนึ่งนะครับ ดวงตานะครับก็จะมีมาให้เป็นเพิ่มเติมนะครับ อยู่ในกล่องนะครับหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ในส่วนของดวงตา ก็จะมีให้เลือกไปแปะนะครับด้านในของตัวดวงตาอีกชั้นหนึ่งก็คือเราสามารถแปะตรงนี้นะครับเนี่ยข้างในตรงนี้ขอโทษนะ ตรงนี้เลยนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้แปะเข้าไปข้างในตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใช้ตัวแผ่นๆใสติดลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนจากน้องตรงนี้นะครับสามารถเพิ่มความสวยงามของน้องได้นะครับ อ่ะในเรื่องของสีฟ้าสีชมพูถือว่าชอบทั้งคู่แหละนะครับ ในเรื่องของตัวน้องถือว่าน่ารักกระปุกกระปิกดีอ้วนๆด้วยนะครับทั้งสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับสำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับเรานะครับสิ่งที่เราชอบกันอยู่แล้วนะครับ ก็ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ เราจะมีกล่องสุ่มน่ารักน่ารักอย่างนี้ให้ทุกลาทุกคนนะครับได้ดูกันอยู่เรื่อยๆครับ สวัสดีครับ